สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
วันที่ 29 มิถุนายน 2567 เพจ Facebook Big D2B ซึ่งทางแอดมินผู้ดูแลเพจและตัวแทนของครอบครัวกิตติกรเจริญ ได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าว่าคุณแม่ยุพากิตติกรเจริญ คุณแม่ของอดีตนักร้องดังอย่าง Big D2B ได้เสียชีวิตลงแล้ว ทั้งนี้ บิ๊ก d2b ซึ่งเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2560 ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ และนับเป็นเวลากว่า 16 ปีแล้ว ที่ทางครอบครัวกิติกรเจริญเหลือแค่คุณพ่ออุดม และคุณแม่ยุพา ทางแฟนคลับของบิ๊กก็ไม่เคยห่างหายไปไหน ยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมให้กำลังใจคุณพ่อและคุณแม่อยู่เสมอและเมื่อช่วงปีก่อนคุณแม่ยุพาก็ล้มป่วย และกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง แต่แฟนคลับก็ผลัดกันเข้ามาเป็นพยาบาล จัดยาวัดความดัน ช่วยเหลืองานรอบๆบ้าน ช่วยซื้อของและเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ แบ่งเบาภาระหน้าที่ และทำให้คุณพ่อคุณแม่ไม่เหงาอีกต่อไป พิธีการต่างๆนั้นจะมีในวันที่ 30 มิถุนายน และจะประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน